ฝึกอ่านทำนองเสนาะ อินทรวิเชียรฉันท์ ปิ่นเขตมคธขัต ติยรัช ธรรมรง ยังทัพประทับตรงนคเรศวิสาลี ภูธรทสังเกตพิเคราะห์เหตุนาธานี แห่งราชวัตรชีงคณะเสกประชิดแดน เฉยดูบ่รู้สึก และมีนึก จะเกรงแกลนหรือคิด จะตอบแทน รณทัพ ระงับภัย นิ่งเงียบสงบงำบ่มีธรรมประการใด ปรากฏ ประหนึ่งใน บุรวาง และร้างคน แน่โดย มีพักทรงสยคงกระทบกล ท่านวัดสการจน ลูกกระนิงถนัดตา พินพัทธสามัค คียภัก พระราชาชาวลิตชวีวารจะพองอนัตภัย ลูกข่างประดาธารกกาละควางไป มุนเล่นสนุกชะไหน ดุจกัน ฉะนั้นน้อง ครูวัดสการแส กะละแย่อยู่ดีพอ ปั่นป่วนบ่เหลือลอง จะมีราว มีรานกัน ครั้นทรงพระปรารภ ธุระจบ ถ้าจึงบัญชาใน นิกายสัน พระทะแกล้วทหารหาร เร่งทำอุลุมเว ลุคเน กะเกณฑ์การเพื่อข้ามนาทีทานจะระเข้า นครบอน เขารับ พระบัณฑูร อดิสูรบดีสอน พาโรปกรณ์ตน ที่วรุ่งสริตพลัน จอมนาถพระยาตราพยุหา ที่ทับคัน โดยแพ และพวงปัน พละคามนคงคา จนหมด พหลเนืองพิสเนืองขนัดคลาขึ้นฝั่ง ลุเวสา ลิบุเรศสะดวกได้ ให้นักเรียนใช้บทฝึกอ่านแบบคาราโอเกะต่อไปนี้ ฝึกอ่านทำนองเสนาะให้คล่อง ปินเขตมคตขัด เตียรัชธรรมรง ยังทับประทับตรงนคเรศวิสาลี ภูทรทสังเกตพิเคราะห์เหตุนาธานี แห่งราชวัตรชีงคณะเสกประชิดแดน เฉยดูบ่รู้สึก และมีนึก จะเกรงแกลนหรือคิด จะตอบแทน รณทัพ ระงับภัย นิ่งเงียบสงบงำบ่มีธรรมประการใด ปรากฏ ประหนึ่งใน บุรวางและร้างคน แน่โดย มีพักทรงสยคงกระทบกล ท่านวัดสการจน ลูกระนิงถนัดตา พินพัทธสามัค คียภัก พระราชาชาวลิตชวีวาราชพองอนัตภัย ลูกข่างประดาธารกกาละควางไป มุนเล่นสนุกชะไหน ดุจกันฉะนั้นน้อง ครูวัดสการแส กะละแย่อยู่ดีพอ ปั่นป่วนบ่เหลือลอง จะมีราว มีรานกัน ครั้นทรงพระปรารภ ธุระจบ ถ้าจึงบัญชาใน นิกายสัน พระทะแกล้วทหารหาร เร่งทำอุลุมเว ลุคเนกเกณฑ์การเพื่อข้ามนาทีทานจะระเข้า นครบอน เขารับ พระบัณฑูร อดิสูรบดีสอน พาโรปกรณ์ตน ที่วรุ่งสริตพลัน จอมนาถพระยาตราพยุหา ที่ทับคัน โดยแพ และพวงปัน พละคามนคงคา จนหมด พหลเนืองพิสเนืองขนัดคลาขึ้นฝั่ง ลุเว สา ลิบุเรศสะดวกได้